สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้แอดกะขออนุญาตพาพ่อแม่พี่น้องมารู้จักกับตัวเลขปูห้าเจ็ดแปดนะครับซึ่งปูห้าเจ็ดแปดเพิ่นก็ให้ต่องวดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับเลขออกมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดมื้อนี้โลดว่าต่อเป็นหยังเพิ่นคือได้เร็วแท้เพราะว่าตัวเลขเพิ่นสิเป็นตัวเลขคำนวณครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยที่แอดโชว์อยู่ด้านหน้านี่ก็คือแอดโชว์ตัวเลขที่เพิ่นให้ต่องวดของอ่างวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับชุดที่เห็นอยู่ด้านหน้าคือตัวเลขที่ให้ต่องวดนะครับเพิ่นให้วิ่งเจ็ดวิ่งหนึ่งบนมานะครับอ่า ซึ่งเพิ่นก็จับคู่ให้มาสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเป็นเลขที่ให้มาสามหางสามคู่นะครับอันนี้คือต่องวดนะครับอันนี้ขออนุญาตเท้าความสักก่อนให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้รู้จักกับตัวเลขของ อ่าปูห้าเจ็ดแปดสักก่อน นะครับแล้วมารอบสองนะครับปูเพิ่นก็ให้มานะครับ รอบสองปูก็ให้มาเป็น อ่าให้มาเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับอ่า เอฟ ซี หลายท่านหลายคนที่กำลังตามปูห้าเจ็ดแปดอยู่นะครับเมื่อนี้แหละครับที่ได้รู้ถึงตัวเลขแนวทางนะครับเดี๋ยวแอดสิเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นได้มาจังไดเป็นหยังเพิ่นค่อยให้ตัวนี้จังไดในกรณีจังไดนะครับ สำหรับตัวเลขที่เพิ่นให้โค้งสุดท้ายนะครับ อ่าก็ต้องยอมรับว่าตัวเลขเพิ่นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับจากให้ต้องวด นะครับให้ต้องวด นี่ครับเพิ่นให้ต้องวดมาสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดนะครับก็ซึ่งกับมาเข้าห้าเจ็ดเด้อพ่อพี่น้องครับ บัดนี้เพิ่นจะให้มาจังซี่ครับบัดนี้เพิ่นให้โค้งสุดท้ายมานะครับ ส่งสุดท้ายของปูห้าเจ็ดแปด อ่าโค้งสุดท้ายเพิ่นให้มาสามเจ็ดหนึ่ง แล้วก็สี่เจ็ดหนึ่ง อ่าแล้วก็มีเจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่งห้าหนึ่ง สี่เจ็ดครับ อันนี้ผมพูดท้าวความถึงงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับคือมือนี่ละเลขเพิ่งออกผ่านไปนี่แหละครับเพิ่นให้จังซี่ นี่เพิ่นให้ต้องงวดจังซี่ นะครับซึ่งเลขที่เพิ่นถือก็คือเพิ่นถือให้ตั้งแต่ต้องงวดเพิ่นให้ถือ อ่าแต่ว่ามาโค้งสุดท้ายเนี่ยเพิ่นมาเน้นย้ำเพิ่นตัวเลขก็มีการเปลี่ยนแปลงไป นะครับเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าก็บ่เป็นหยังซึ่งเพิ่นให้ต้องงวดบางท่านบางคนเพิ่นก็ไปหาซื้อไว้แล้ว อืม นี่ครับ มาโค้งสุดท้ายนี่สิเป็นลักษณะนี้นะครับอ่า ปูห้าเจ็ดแปดให้มาสามเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งอ่าซึ่งตัวเน้นเพิ่นนี่วงกลมไว้นี่ก็คือเจ็ดหนึ่งนี่ครับพ่อพี่น้องครับ อืม เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายใน ในโค้งสุดท้ายของเพิ่นนะครับแต่ว่าหลายท่านหลายคนก็ได้โชคได้ชัยนำเพิ่นอยู่สำหรับปู่ห้าเจ็ดแปดก็ถือว่าเพิ่นให้ต้องงวดนี้ชัดเจนนะครับว่าเป็นตัวใดนะครับบัดนี้เราก็สิมาพูดถึงงวดนี้นะครับคืองวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่นี่ครับ อ่าเพิ่นกับ เฝ้าให้มาต่องวดเลยวันต่อไปเพราะว่าอ่าเพิ่นบ่อยากให้คนว่าเอาเลขผู้นั้นผู้นี้มาปล่อยนะครับเพิ่นอยากให้มีความชัดเจนในตัวเลขเพิ่นนะครับสาเหตุที่เพิ่นปล่อยอ่า ให้ต่องวดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เฮาก็สิมาเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับว่าเพิ่นให้ตัวใด บัดนี้เนาะ อ่าขออนุญาตเอานี่เอากล้องก่อน นี่นะครับอ่า สำหรับปู่ห้า เจ็ดแปดนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองห้าหกสี่ครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ หนึ่งธันวาคมเด้อพ่อพี่น้องเด้อ อ่าเอา เดี๋ยว มันตัวน้อย พ่อแม่พี่น้องคนที่เบิ่งว่า ชัดเจนปานใดอ๋อ อันนี้ท่านว่านะครับนี่เด้อ ธันวาคม แล้วเขียนไม่จะเปลี่ยน นะครับพ่อพี่น้องครับเดี๋ยวเขียนใหม่ อ่า ปู ห้า เจ็ดแปดครับ นี่ครับปูห้าเจ็ดแปด งวด งวดที่สี่ห้านี่คืองวดวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง ธันวาคม หกสี่ครับ ซึ่งปูเพิ่นจะให้เลขมาสามหางเท่านั้นนะครับพ่อพี่น้องครับเหมือนคือเก่าเหมือนเดิม เลขที่เพิ่นให้มา สามหาง อ่าก็คือ หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง นี่ครับ คือที่เห็นชัดอยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะเลขปู่ห้าเจ็ดแปดหนึ่งธันวาคมตัวนี้ตัวธันวาได้ครับได้ไหนได้ครับนี่ อ่าธันวาคมหกสี่เลขที่ปู่ให้ก็คือหกสอง เจ็ดสองแปดสองเลขงวดที่แล้วนะครับ ที่เพิ่นให้มา อ่ามันสิเข้าลักษณะนี้ครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเข้าตัวกลางนะครับ อ่าเนี่ยๆเดี๋ยวผมขยับไปเบิ่งเลขงวดที่แล้วเพิ่นเข้าตัวนี้ครับที่เพิ่นให้ต่องวดนะครับมองดีๆนะครับสังเกตดีๆตัวเลขที่เพิ่นให้ต่องวดเนี่ย เพิ่นสิ มันสิเข้าตัวกลางนะครับงวดที่งวดที่แล้วมันเข้าห้าเจ็ดเนาะพ่อพี่น้องเนาะนี่ที่เพิ่นให้มางวดนี้งวดนี้เพิ่นให้มาหกสองเจ็ดสองแปดสองเป็นไปได้บ่พ่อพี่น้องที่เข้าตัวนี้อันนี้บ่แม่นแอดวงนะครับเด้อ นี่ครับเป็นไปได้ไหมว่าจะเข้าตัวนี้นะครับก็ลองใส่ วิจารณญาณลองวิเคราะห์กันเบิ่งครับพ่อพี่น้องก็จะมีโอกาสมีโชคมีชัยร่วมกันกับปู่ห้าเจ็ดแปด นะครับ นี่ครับงวดที่หนึ่งธันวาคมหกสี่ นะครับ อ่าใครพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับกดติดตามกันไว้เรื่อยๆเพราะว่าแอดกะสิมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีความเคลื่อนไหวจังไดของตัวเลขปู่ห้าเจ็ดแปดแอดกะสิมานำเสนอ อ่าพ่อแม่พี่น้องให้ ทันเวลาให้ทันท่วงที นะครับ อืมเพราะนั้นจะให้ติดตามทั้งช่องบุญพารวยไว้ นะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับคันเฮาบ่กดกระดิ่งตัวเลขเฮาก็สิ บ่ เวลาลงคลิปจังซี่มันก็สิบ่เด้งขึ้นครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า ให้ อ่ากดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่แอดเนี่ย สิฟ้าวหาตัวเลขนะครับเพื่อสิบ่ให้ตกข่าวนี่สิฟ้าวหามีตัวเลขเพิ่นหลุดออกมาเพิ่นเว้าว่าจังไดมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็สิฟ้าวนำมาเสนอพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่า นี่นะครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับตัวเลขปู่ห้าเจ็ดแปดงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่ อ่าเพิ่นก็ให้มาหกสองเจ็ดสองแปดสองที่ผมขีดเส้นใต้ไว้ว่าเป็นตัวเน้น นะครับก็คือมันสิเป็นไปได้ว่างวดก่อนมันเข้าจังซี่ครับงวดก่อนมันเข้าห้าเจ็ดตำแหน่งจังซี่นี่ มันเข้าห้าเจ็ดตำแหน่งกลางพอดี นะครับเพิ่นให้สี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ด อ่าแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้หกสองเจ็ดสองแปดสองเป็นไปได้ว่าสิมาเข้าตัวกลางคือเก่าแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมลองวิเคราะห์กันเบิ่งดีๆ นะครับเพื่อ อ่าเฮาสิบ่ได้พลาดก็ลองติดตามไปเรื่อยๆถ้าเทื่อมีการเปลี่ยนแปลงจังใดเพิ่นให้ตัวใดมาเพิ่มเพิ่นสิวงกลมตัวใดสำหรับงวดนี้เพิ่นยังบ่วงนะครับอืมเพิ่นยังบ่วงกลมให้จ่อมือจ่อเว้นเพิ่นก็สิมาเน้นให้อีกทีนึงว่าตัวใดสิเข้าตัวใดเพิ่นมักตัวใดเพิ่นมั่นใจจังซี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ อืม อ่าแอดก็ <coughs> ได้ฟ้าวได้ตัวเลขก็ฟ้าวมาบอกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ให้รู้จักถึงตัวเลขแนวทางปู่ห้าเจ็ดแปดเพราะฉะนั้นก็ น่าติดตามต่อครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับน่าติดตามเพิ่นต่อ อ่าเฮาก็สิมาเบิ่งโค้งสุดท้ายว่าเพิ่นสิให้ตัวใดมายังสิอยู่ตัวเก่าบ่หรือมีการเปลี่ยนแปลงจังไดเพราะฉะนั้นก็ ให้ติดตามไว้ครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ อืม สำหรับหลายท่านหลายคนก็ อ่าบอกคอมเมนต์มาว่าอย่าลืมติดตามให้เด้อปู่ห้าเจ็ดแปดว่าซั่น อ่าแอดก็ติดตามแล้วได้ตัวเลขก็ฟ้าวมาลงแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ อ่า ถ้าหลายท่านหลายคนนะครับ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนบ่คอมเมนต์มาบอกว่าอ่าตัวเลขปู่เพิ่นให้ต่องวดถืออยู่เด้อว่าซั่นแอดก็คิดบ่ออกพอดีมานั่งเบิ่งไปเบิ่งมาเอ้ามื้อนี้เลขปู่อ่าห้าเจ็ดแปดเพิ่นให้ต่องวดเข้าอยู่ตัวเพิ่นให้ตั้งแต่ต่องวดคือสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดนี่เพิ่นให้เข้าอยู่ตัวว่าซั่นดอกมื้อนี้ก็เลยบ่ได้มานำเสนอพอดีคิดพ้อจังซั่นก็เลยเบิ่งว่าตัวเลขเพิ่นมายังนะครับก็ได้เบาะแสจากอ่าผู้ที่อยู่ใกล้ชิดทั้งพุ่นนะครับคือถึงเป็นสายทั้งทีมงานของเฮานี่ล่ะอืมก็ได้ตรวจสอบให้ติดตามให้อ่าก็ทราบข่าวแน่ชัดว่าเพิ่นให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือหกสองเจ็ดสองแปดสองนะครับอันนี้ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งนะครับแอดก็นำเสนอเพื่อเปลี่ยนแนวทางเท่านั้นถึงผิดก็อย่าว่ากันครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับอ่าเป็นธรรมดาอืมกับเรื่องถึงเรื่องผิดของตัวเลขอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวจังในคลิปหน้ามีความเคลื่อนไหวจังใดด้านตัวเลขของปู่ห้าเจ็ดแปดเฮาก็สิมานำเสนอพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ให้รับรู้ทั้งข่าวสารด้านตัวเลขของปู่ห้าเจ็ดแปดให้ท่านท่วงที่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่กับทางช่องครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ